안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นิวก็จะมาแนะนำสามศัลยกรรมนะคะ ที่จะทำให้หน้าเราดูเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการทำศัลยกรรมจมูกนั่นเองค่ะ เพราะว่าการเสริมจมูกนะคะ จะทำให้หน้าเราดูเด่นนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ จมูกของเรานะคะจะอยู่แกนกลางของใบหน้านะคะทำให้เวลาคนมองเข้ามามันจะดูเปลี่ยนและก็ดูเด่นนะคะ จึงมีอิทธิพลที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเราค่ะ อันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือการทำศัลยกรรมตานั่นเองค่ะ เพราะว่าการทำศัลยกรรมตานะคะ จะทำให้ตาเราโตมีผลทำให้หน้าเราเปลี่ยนมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงมีอิทธิพลอันดับที่สองค่ะและอันดับที่สามนะคะ ที่นิวแนะนำนั่นก็คือการทำคางนั่นเองค่ะ เสริมคางโดยใช้ซิลิโคนนะคะ จะทำให้หน้าเราดูเปลี่ยนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเติมเต็มนะคะใบหน้าของเรานะคะทำให้หน้าดูเรียวดู smooth ดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีออฟฟิศอยู่ที่มาเช่ทองหล่อนะคะ ใครสนใจอยากจะทำศัลยกรรมเกาหลีนะคะ สามารถทัก inbox มาหานิวได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการอย่างยิ่งค่ะ